ในทุกสิ่งที่ข้ามีความชื่นชมยินดี ในทุกยามที่ข้าดำเนินชีวิตก้าวไป ในทุกทางทุกวันเวลาที่เดินผ่านมา สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ดวงตะวันทอแสงวันใหม่ยามเย็นลับไป กลิ่นดอกไม้พืชผลงามตาหอมตามเวลา การเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีฤดูเปลี่ยนไป สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บังเอิญล้วนโดยพระคุณ ทุกสิ่งเป็นโดยพระคุณ พระคุณ พระคุณ ที่ไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตข้าไม่มีสิ่งใดแน่นอนข้าไม่ขอวางใจ ทุกสิ่งล้วนเป็นได้เพราะ พระคุณพระองค์
สวัสดีค่ะ เอ่อดิฉันชื่อสะอาดซิวดิฉันทำงานได้สองปี เอ่อก็แต่งงาน กับคนฮ่องกงค่ะ ชื่อเอ่อซิวซ่าง เรามีลูกด้วยกันสองคน อ่าลูกสาว กับลูกชายค่ะ พอลูกๆโตเอ่อก็เริ่มทำงานอีกครั้ง เพราะแฟนทำงานคนเดียวเงินไม่พอใช้ค่ะ ดิฉันห่วงแต่งานจนไม่มีเวลาให้แอตัวเอง เวลาจะกินข้าวจะเวลาจะทานข้าวก็ไม่มีค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้แอบพูดกับใคร เลยค่ะ ชีวิตวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเหมือนการ์ตูนค่ะ วิ่งทำแต่งานค่ะ แอบ ดิฉันเหมือนลูกแกะที่ หลงทางไปห่างไกลจากพระเจ้า จนกระทั่งลูกชายแอดิฉันถูกเพื่อนสนิทหลอก ไปตีเกือบตาย ค่ะ จนต้องนำตัวเข้า ไอ ซี ยู ค่ะ ตอนที่ดิฉันได้เจอลูกเขาสลบอยู่ ค่ะ หมอได้บอก ดิฉันว่าหัวของเขามี เลือดคั่งในสมองอะค่ะ ดิฉันเป็นห่วงลูกชายมาก มือไม้สั่นทั้งดิฉันและสามี หมดเรี่ยวหมดแรง ตอนนั้นดิฉันได้ระลึกถึงพระเจ้าค่ะ และเริ่มอธิษฐานค่ะ ขอพระเจ้าปกป้องรักษาชีวิตลูกของดิฉัน ค่ะ ให้ฟื้นคืนมา ด้วยดิฉันได้โทรหาอาจารย์ติ๊กและอาจารย์ไพลินค่ะ ขอให้บอกพี่น้องในโบสถ์ไทยพระพรเพื่อ อธิษฐานเผื่อลูกดิฉันค่ะ พูดคุย ดิฉันขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพี่น้อง ที่อธิษฐานเผื่อหาลูกชายของดิฉัน มันอัศจรรย์มากที่ลูกชายของดิฉัน ได้ตื่นขึ้นมาพูดคุยกับดิฉันได้ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะ ตอนนี้ดิฉันรู้แล้ว เชื่อแล้วค่ะ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ดิฉันขอสรรเสริญพระองค์ หลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตเปลี่ยนไป มากค่ะ การใช้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ทำงานน้อยลงมาบะมาโบสถ์มากขึ้นค่ะ มานมัสการพระเจ้าแอ แอมากขึ้น ดิฉันมีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้นค่ะ ดิฉันแอบ เป็นห่วงแอบสนใจคนรอบข้างมากขึ้น และเป็นคนแอบร่าเริงแจ่มใส พูดเก่งขึ้นค่ะ ดิฉันชอบช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่หวังอะไรตอบแทนเลย ค่ะ แต่มีความสุขทั้งกายและใจค่ะ ซึ่งเงินทองซื้อไม่ได้ สิ่งนี้ ใช่ไหมที่ดิฉันตามหามาตลอดเวลาค่ะ เมื่อดิฉันหยุดพักและได้แบ่งเวลา ไปรับใช้พี่น้องไปรับใช้พระเจ้ากับพี่น้องอื่นๆค่ะ ได้ไปเข้ากลุ่มเยี่ยมเยียนร้านอาหาร ได้ ได้เห็นพี่น้องอีกมากมายที่ทำงานไม่ห่วงสุขภาพเลยค่ะ สุขภาพจิตใจหรือสุขภาพร่างกายค่ะ ก็ ดูแล้วเหมือนตัวดิฉันเองเมื่อก่อนนี้ การที่ดิฉันได้มาสามัคคีธรรมกับพี่น้องสำคัญมากค่ะ เดี๋ยวนี้ดิฉันมีความมั่นใจ มีมีสันติสุข ที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น ดิฉันไม่รู้สึกเหงาเพราะว่า มีพระเจ้าอยู่ในชีวิต ขอบคุณพระเจ้า
หยุดยั้งในชีวิตข้าไม่มีสิ่งใดแน่นอนข้าไม่ขอวางใจทุกสิ่งล้วนเป็นได้เพราะพระคุณพระองค์ทุกสิ่งทุกสิ่งเราสรรเสริญพระเจ้ายกชูพระนามพระองค์ฮาเลลูยา เป็นโดยพระคุณพระองค์ ที่ไม่เคยหยุดยั้งในชีวิตข้าไม่มีสิ่งใดแน่นอนข้าไม่ขอวางใจทุกสิ่งล้วนเป็นได้เพราะพระคุณพระองค์
ค่ะ ก็ครบรอบ สิบห้า ปีศูนย์ไทยพระพร ก็อยากจะขอบคุณศูนย์ไทยพระพรค่ะ ที่คอยช่วยเหลือครอบครัวเรามาตลอด ตั้งแต่มาอยู่ฮ่องกงวันแรกจนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่ามีศูนย์ไทยพระพรคอยช่วย แล้วก็อยู่ข้างๆมาตลอด ตั้งแต่พาไปสมัครเรียน หรือว่าช่วยเรื่องเอกสารต่างๆ เพราะว่าครอบครัวเราไม่มีใครรู้ภาษาจีนเลย จนกระทั่งที่รู้สึกแบบซาบซึ้งจริงๆก็คือในวันที่เราป่วยหนัก วันนั้นเราตรวจเจอโรคร้าย เราก็ไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหน ทุกอย่างมันดูแบบ มันดูมืดมนไปหมด เพราะว่าเราไม่ได้ภาษาด้วย เราไม่รู้เราจะต้องเริ่มต้นยังไงอะไรยังไง เพราะเราไม่มีญาติพี่น้องที่นี่ แต่เราก็รู้สึกว่าเออเรายังมีที่นี่ ที่นี่พาเราไปหาหมอ ตั้งแต่เราตรวจเจอโรควันแรกจนจบการรักษา แล้วก็คอยอยู่ข้างๆเราตลอด จนวันหนึ่งวันวันที่เราแบบให้คีโมได้รับยามาวันนั้น เรามาส่งลูกเรียนที่นี่ที่โปจา แล้วเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ไหวแล้ว วันนั้นเราร่างกายมันแทบจะเดินไม่ได้ เราไม่มีแรง เราก็ฟุบหน้านอนกับโต๊ะ แล้วพอเราลืมตาขึ้นมาคือทุกคนแบบมามายืนล้อมรอบเรามาแตะเรา แล้วก็ช่วยกันอธิษฐานขอพระเจ้าให้เราแบบได้ผ่านคืนวันร้ายๆแบบนั้นมา เราก็รู้สึกซาบซึ้งค่ะ เพราะว่ามันคือเราไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็เขายินดีที่จะช่วย ยินดีที่จะขอพระเจ้าอธิษฐานถึงเรา แบบทั้งที่เขาก็ไม่ได้ได้อะไรอ่ะแต่เรารู้สึกว่าเออเราเราซาบซึ้งจริงๆที่แบบทุกคน อยู่ข้างๆเราจนเราผ่านจุดนั้นมาได้
อืม
เราอาจจะไม่ได้สัมผัสกับพระเจ้าโดยตรงแต่ว่าเราก็รับรู้ถึงความรักของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้ผ่าน ทุกคนที่อยู่ที่ศูนย์ก็ก็ขอบคุณจริงๆที่ ที่ได้มาอยู่ที่ฮ่องกง ที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราได้มาเจอที่ศูนย์ไทยพระพรทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเรา ครอบครัวเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวนะวันใดที่เรามีปัญหาที่นี่ก็พร้อมจะช่วยเหลือเรา เสมอ
อืม
ก็รู้สึกผูกพัน แล้วก็รู้สึกรักที่ศูนย์ไทยพระพรค่ะ